สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ครับก็วันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์นะครับผมมาแนะนำกันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทันยังไม่เล่นนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปสมัครกันได้นะครับการสมัครนะครับผมมันไม่ยากนะครับผมก็ผมจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับผมการสมัครต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปช่วงนี้นะครับผมก็ผม เห็นว่าเว็บไซต์นะครับแต่ละเว็บไซต์ช่วงนี้นะครับผมมันมาใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามัน มีน้อยนะครับผมมีน้อยที่จ่ายเงินสายฟรีอย่างเรานะครับเลยผมเลยไม่ทำคลิปดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปมานะครับเพื่อนๆเล่นตามเดี๋ยวจะผิดหวังกันอีกนะครับว่าเว็บไม่จ่ายเงินนะครับผมเลยไม่ทำนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่เล่นนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ไม่จ่ายนะครับผมก็ รอเว็บไซต์ใหม่ๆมาอยู่เรื่อยนะครับก็วันนี้นะครับก็มาเจออีกหนึ่งเว็บไซต์ครับมาใหม่นะครับแต่ไม่รู้จะจ่ายไหมนะครับก็บอกไม่ได้นะครับผมแต่ผมเห็นว่ามันดีนะครับเพราะว่าสมัครใหม่นะครับผมมันได้รับยี่สิบบาทนะครับผมมันแจกนะครับก็เลยเอามาทำคลิปเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์นะครับผมว่ามันมีอะไรดีกันบ้างนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการสมัครกันก่อนเลยนะครับผมก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับผมก็เพื่อนๆก็กรอกได้เลยนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์ให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็รหัสผ่านกองทุนนะครับผมก็กรอกให้หมดก่อนนะครับส่วนรหัสอ้างอิงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคลิกลิงก์ผมมานะครับมันจะมีขึ้นให้เลยนะครับแต่ผมจะไม่ใส่ไว้ดีกว่านะครับผมผมจะไม่โชว์ไว้ให้นะครับเพราะว่าเรื่องรหัสแนะนำนี่นะครับผมผมโดนบล็อกมาหลายครั้งแล้วนะครับผมหลายเว็บไซต์แล้วนะครับเมื่ออ่าทำคลิปนะครับผม ไม่รู้เว็บไซต์เขา ว่าอ่าเอาวิดีโออะไรไปแนะนำไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับบางปอติดต่อเจ้าหน้าที่ไปนะครับแต่ผมอ่าทำแบบนี้ดีกว่านะครับไม่ใส่รหัสอ้างอิงให้ดูดีกว่าถ้าเพื่อนๆคลิกลิงก์ผมมานะครับผมมันจะขึ้นให้เองเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็นะครับให้รับรหัสยืนยันเลยนะครับผม ก็สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมมันใช้เบอร์จริงนะครับอ่ามันใช้เบอร์จริงอย่างเดียวนะครับผมเบอร์ที่ใช้งานได้นะครับสำหรับเบอร์ที่ใช้งานไม่ได้ครับหมดสิทธิ์เลยนะครับผมของผมก็มีอยู่เบอร์เดียวแล้วนะครับก็เลยทำให้ดูไม่ได้นะครับก็เพื่อนๆคงจะสมัครกันได้นะครับมันไม่ยากนะครับ ก็แล้วก็นะครับผมก็ให้เรามาคลิกที่รูปนี้เลยนะครับผมสีเขียวนี่นะครับคลิกเฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับผมรอมันตรวจสอบอย่างเดียวนะครับเมื่อกรอกกรอกเสร็จหมดนะครับ ก็เมื่อมันตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับก็จดทะเบียนได้เลยนะครับก็จดทะเบียนเสร็จนะครับผมถ้าสมัครผ่านนะครับผมก็มันจะเด้งหน้าเข้าสู่ระบบเลยนะครับถ้าสมัครไม่ผ่านนะครับผมก็สมัครใหม่นะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับอ่าอีกหน้านึงครับนี่เลยนะครับผมก็หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จำให้ดีนะครับผมเบอร์โทรนะครับก็ใส่เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับด้านหน้านะครับ ถ้าเราจะใส่ศูนย์ก็ได้นะครับผมแต่เราสมัครต้องใส่ศูนย์ด้วยนะครับผมตอนที่เราสมัครนะครับเมื่อกรอกเสร็จทั้งสองอย่างแล้วก็กดสีเขียวๆเหมือนเดิมนะครับก็นี่เลยนะครับ ก็รอนะครับผมรอสักครู่นะครับผมอย่างนั้นนะครับผมเมื่อกรอกสอบเสร็จนะครับผมก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าอ่าจะพาเข้าดูเลยขอไปครับผมจะพาเข้าดูนะครับผมในหน้าเว็บไซต์เลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับ จะเจอหน้านี้เลยนะครับ ผมมันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมมันจะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ผมจะมีหน้าสี่เหลี่ยมย่อขึ้นมานะครับ ผมว่าเราได้รับ ยี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาโชว์ให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะขึ้นว่าเราได้รับ ยี่สิบ บาทแล้วก็รับได้เลยนะครับ เมื่อรับเสร็จนะครับ ผมก็มันจะมาหน้านี้อัตโนมัติเลยนะครับ ให้เราคว้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องกรอกที่อยู่อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็กดคว้าเหมือนของผมได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ผมซึ่งกันและกันนะครับ ก็รอปุ๊บนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ผมก็ส่งงานนะครับ ก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ <laughs> มันไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ผมเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ รับ ยี่สิบ บาท แล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ ผม แต่นะครับ ผม ยี่สิบ บาทนะครับ ผมเขาหักกินไหมผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำเลยนะครับ เมื่อเล่นสมัครเสร็จก็ลองทดลองเล่นอ่าหนึ่งถึงสองครั้งนะครับ ก็เอามาแนะนำกันเลยนะครับ ก็ให้ครบห้าครั้งนะครับ ผม ต่อหนึ่งวันนะครับ ผมสำหรับสายฟรีนะครับ ก็สายลงทุนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมลงทุนจะดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ใหม่นะครับ ถ้าเล่นก่อนได้เปรียบเสมอนะครับสำหรับอ่าของใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เล่นก่อนนะครับ ผมได้เปรียบเสมอนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ผมขอส่งงานนี้แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวออกปุ๊บมันจะเสียงานนะครับ ขอไปด้วยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อ๋อไม่ต้องพุทนะครับ เราไม่ต้องพุทถ้าเรามีอ่าถ้าของเรามีไลน์เหมือนของผมนะครับ ก็ คลิกเข้าไปที่ไลน์สักหนึ่งไลน์นะครับ ก็อย่างนี้มันจะเด้งกลับไปเองเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเข้าไปนาอ่าไม่ต้องเข้าไปแชร์ไม่ต้องเข้าไปโพสต์นะครับ เพราะว่าอันเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นเหมือนของผมนะครับ ก็คว้าอีกอันอีกหนึ่งอันนะครับ ให้ครบห้าอันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมคลิกเข้าที่ไลน์ก็ได้ครับ Facebook ก็ได้ครับจะเจอหน้านี้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็มันจะหายไปเองนะครับ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้อะไรนะครับ ผมก็เขาเขียนว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะครับผม อ่า ได้รับยี่สิบบาทหลังจากอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ อ่า เชิญเพื่อนอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อมันให้เราไปเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอพุทแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกไปดูแล้วนะครับ ก็มันให้เพิ่มเพื่อนนะครับ ผมก็เพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ เพิ่มแอดมินนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ผม ก็นี่เลยนะครับ ผมนี่นี่อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าให้ทักให้ตอบไปไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ก็ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลากันเยอะอีกนะครับ ผม ก็แค่นั้นนะครับ ผมก็ ลองดูนะครับ ผมได้เมื่อกี้งานงานนะครับ ผมก็ทำไมผมได้มาอีกสิบงานนะครับ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้อ่าสายฟรีมันทำได้ห้างานนะครับ ผมอ๋อนะครับ ผมมันให้เราเติมนะครับ ถ้าเราจะทำสิบงานนะครับ ก็เรามาดูกันที่บ้านก่อนนะครับ บ้านหน้าหน้าหลักเลยนะครับ ก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ ผม ก็มันก็บอกเบื้องต้นรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวดูที่ฉันกันต่อนะครับไปอย่างไวๆกันเลยนะครับจะได้ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเชิญเพื่อนนะครับก็เอาลิงก์กันไปได้เลยนะครับผมลิงก์ของใครของมันนะครับอยู่นี่เลยนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับถ้าเราอยากติดต่อแอดมินนะครับ ก็คลิกเพิ่มเพื่อนมาของผมก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเข้ามาที่ไลน์เลยก็ได้นะครับ ก็มันจะเพิ่มเพื่อนให้นะครับก็ติดต่อสอบถามแอดมินก็ได้นะครับ ก็การถอนนะครับเราต้องผูกบัญชีก่อนไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ เราต้องอ่าผูกบัญชีธนาคารก่อนนะครับจะถอนได้คลิกเข้าไปดูแป๊บนึงนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับผม อ่ามันให้ใส่ชื่อจริงนะครับขอดูธนาคารหน่อยนะครับ ธนาคารนะครับมีอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆเลยที่เขาถามกันเยอะนะครับที่ในกลุ่มในกลุ่มเห็นว่ามีออมสินไหมนะครับ ออมสินนี่มีไหมนะครับขอดูก่อนนะครับ อ๋อออมสินมีไหมนะครับมีนะครับผม อ่าสำหรับใครที่ใช้ออมสินนะครับนี่เลยนะครับผมออมสินนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผมก็ไม่อ่านออกอ่านไม่ออกนะครับผมผมจำอย่างเดียวนะครับผมจำว่ามันเป็นตัวหนังสืออย่างนั้นนะครับออมสินนะครับ ก็สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่หลักๆเลยมีอยู่แน่นอนก็กรุงเทพนะครับกรุงเทพกสิกรนะครับผมมีอยู่แล้วสองอันด้านบนนะครับ ก็ ที่หลักๆเลยนะครับที่มีเกือบทุกเว็บเลยทุกเว็บเลยนะครับผมกับกรุงเทพนะครับผมก็กสิกรนะครับ ก็ออมสินนะครับคนที่ใช้ออมสินนะครับอย่าสับสนนะครับอันนี้มันไม่ใช่นะครับผม อันนี้ไม่ใช่นะครับมันคล้ายๆกันเลยนะครับผม ก็มันอยู่ด้านล่างครับผมก็ลองเอาไปแปลภาษาก็ได้นะครับผม ก็ผมค่อยผูกทีหลังดีกว่านะครับเดี๋ยวจะใช้เวลากันอีกนะครับ ก็ หลุดไปแล้วไม่ผูกพัฒนาการก็กระโดดกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็มันให้เราผูกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอผูกแป๊บนึงนะครับ ก็การผูกนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขอขอปิดไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับก็บอกไว้เบื้องต้นก่อนนะครับผมก็ชื่อนะครับเบอร์โทรและก็รหัสไปรษณีย์นะครับอ่า ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วก็เลขบัญชีนะครับอ่าแบบชื่อบัญชีนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ บันทึกเลยนะครับแค่นั้นเองครับผมก็ผูกบัญชีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ย้อนกลับได้เลยนะครับผม ก็อ่าถ้าเราจะถอนนะครับถอนขั้นต่ำนะครับลืมบอกไปนะครับผมขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทนะครับผมขั้นต่ำนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังสับสนอยู่นะครับลองศึกษาดูนะครับ ก็มันไม่ยากนะผมแค่คลิกเข้ามาแล้วก็รับเงินอ่า ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับเหมือนผมโชว์ไว้ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับเมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับผมมันจะมีขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับผมให้เรารับยี่สิบบาทอย่างฟรีๆเลยนะครับ ก็สมัครใหม่นะครับผมก็การสมัครก็ง่ายๆนะครับดูย้อนคลิปดูได้นะครับผมว่าสมัครอ่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ ก็ก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากช่องด้วยนะครับผม money Free นะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ